บรรยากาศรอบด้านนั้นทั้งหนักอึ้งและชื้นแฉะ เสียงร้องประสานของแมงต่างๆ ดังก้อง echoing throughout the night. แต่ท่ามกลางเสียงธรรมชาติเหล่านี้ มีเรื่องเรื่องเล่าแปลกประหลาดแฝงอยู่ กระซิบกระซาบตามสายลม เป็นเรื่องเล่ากว่าที่ชายหมู่บ้าน พวกเขาพูดถึงนางตานี วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายในงดงาม เหลือล้ำ และ break time จองเวร ไม่มีใครกล้าเข้าไปในสวนหลังพระอาทิตย์ตกดิน นอกเสียจากว่าพวกเขาต้องกลับกับผีที่อยู่ในสวนว่ากันงดงามราวกับต้องมนต์สวมชุดผ้าไหมสีเขียวมรกตผิวของเธอเปล่งประกาย เรืองรองดุจแสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านใบไม้ แต่ทว่าดวงตาของเธอกลับเย็นยะเยือกดุจคมมีด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนเดือนเพ็ญกลิ่นหอมอ่อนดองของดอกไม้จะอบอวลไปทั่วทั้งบริเวณ หอมหวานแต่แฝงไว้ด้วยอันตราย Time in d o i n d a n Has การได้พบกับนางตานีคือการเชื้อเชิญสิ่งที่ไม่รู้จัก เป็นการท้าทายโชคชะตาของตัวเอง ลุงโพตัวสั้นเทาขณะที่เขาคอยเดินลัดเลาะไปตามสวนกล้วย เขารู้เรื่องแล้ว รู้ถึงคำเตือน Break time zone high แต่ความโลภได้ครอบงำความกลัวของเขาเสียแล้ว กล้วยที่ใหญ่ที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด มักจะใกล้ขึ้นใกล้ๆใจกลางสวน ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่นางนาสิงสถิตอยู่ คืนนี้ โพตั้งใจ โพตั้งใจที่จะเก็บกล้วยเหล่านั้น เพื่อนำไปขายในราคาที่สูงลิบลิ่วในตลาดเช้า เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่เขา เย็นชาและแหลมคม แต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน ระหว่างความคาดหวังและความหวาดกลัว แสงจันทร์ส่องสว่างนำทาง นำเขาเข้าไปสู่ใจกลางสวน นิ้วมือของเขาอยากจะเด็ดผลไม้นั้นเหลือเกิน ผลไม้ที่สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนอันงาม ตอบแทนใต้แสงจันทร์ โพธพบกับกล้วยพวงใหญ่สมบูรณ์แบบราวกับไม่ใช่ของจริง เขาเลียริมฝีปาก ความโลภครอบงำ ขณะที่เขายื่นมือออกไป เสียงกรีดร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า สายลมหนาวเย็นพัดผ่านสวน โพธเซถอยหลัง ในที่สุดความกลัวก็ดับความโลภของเขาลง เธอยืนอยู่ตรงนั้น อาบแสงจันทร์สีเงินนางตานีใบหน้าที่ปกติสงบนิ่งบัดนี้ บิดเบี้ยวด้วยความโกรธเสียงของเธอเมื่อเธอพูดเป็นเสียงขู่ฟอทำให้พวกคนลุกซู่ ส่วนนี้คือเขตของข้า เธอขู่ฟอ เสียงของเธอดังก้องไปด้วยความเศร้าโศกของคำสัญญาที่ถูกทำลายนับพัน และเจ้ากล้าดียังไง มาลบหลู่มันด้วยความโลภของเจ้า เสียงสะท้อนในสายลมโพวิ่งหนี เขาวิ่งโดยไม่หยุดจนกระทั่งถึงกระท่อมของเขา ปิดประตูไม้ที่บอบบางเสียงสนั่น กระทำจ้างแทน ตลอดทั้งคืนเขาได้ยินเสียงไม้เสียดสีกันนอกหน้าต่าง เสียงกระซิบของนางตานี ดูเหมือนจะเล็ดลอดผ่านทาแซกลองและสแตก พร้อมกับสัญญาว่าจะแก้แค้น เมื่อเช้ามาถึง โพก็ออกจากกระท่อม หน้าซีดและตัวสั่น ชาวบ้านเผ่าที่ใช้สวน พูดจาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวชุดเขียว และความโกรธแค้นของวิญญาณกล้วย เองไฮนหอย นับจากวันนั้นเป็นต้นมา โพดก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทำลายจิตใจของเขา ทำให้เขาวิตกกังวลกับภาพลักษณ์ที่น่าขนลุกของนางตานี คำเตือนที่ไม่มีวันลืม เรื่องราวเผชิญหน้าของโพกับนางตานี แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านราวกับไฟป่าร้องในทางชา มันกลายเป็นนิทานเตือนใจที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจว่าความโลภและการไม่เคารพนับถือย่อมมีผลตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ส่วนกล้วยยังคงอยู่ เป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของวิญญาณภายใน และผู้ที่กล้าเสี่ยงภัยเข้าไปใกล้หลังจากมืด ต่างก็ทำไปด้วยความเคารพในตำนานของนางตานี เสียงใบไม้เสียดสี ดูเหมือนจะพัดพาเสียงของเธอไปตามสายลม เป็นเสียงกระซิบเตือนและคำสัญญาว่าจะปกป้องผู้ที่อยู่อาศัยด้วยความเคารพในโลกธรรมชาติ และวิญญาณที่สถิตอยู่ภายใน